สวัสดีนะครับ พี่น้องพาพี่พาน้องมาชมอ่าโรงงานน้อยๆผมนะครับเนาะ อ่ามีคนงานอยู่สิบคนนะครับทั้งเบิด รวมกับตัวผมนะ <laughs> พาชมอ่าโรงงานนะครับพี่น้อง <coughs> กสิมาดูดูแลความสะอาดนะครับเนาะตอนนี้ถังผมหัวนะครับ ส่งซ่อมอยู่นะครับส่งซ่อมถังเก็บน้ำนะครับเนาะตอนนี้ สี่ถังที่พี่น้องมองเห็นนี่นะครับสี่ถังนี่จะเป็นถังเก็บน้ำ น้ำ อาร์ โอหรือว่าน้ำคายนั่นนะครับเนาะ อีกถังหาถังนี่ครับเป็นถังอ้วนต่ำ ขนาด สองพัน ลิตรคือกันนะครับเนาะ นี่ครับ มีอยู่หาถังนะพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้ซึ่งเก็บน้ำ น้ำดิบนะครับน้ำบาดาลนั่นแหละนะครับเนาะเอาไว้ป้อนโรงงานนะพี่น้อง การเมื่อเช้ามาแรกนะครับ ดูแลความสะอาดนะครับพี่น้อง พวกยุงพวกใยนี่นะครับเนาะ เวลาอย.มาตรวจ ก็จังสิบ่ได้มีปัญหานะครับ พี่น้อง บรรยากาศนะครับ อ่าทุกที่ก็ สิได้เอา <coughs> ไม้กวาดมากวาดน้ำนะครับทำความสะอาด แต่ว่าอันนี้เฮาเบิ่งเบิ่งเบิ่งทุกมื้อนะครับ มันก็ ถ้ามียุงมีใยเฮาก็จั่งได้เฮ็ดนะครับเนาะพี่น้องประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นโรง โรงพักน้ำนะครับพี่น้อง โรงพักน้ำของผมนะครับ ส่วนของเครื่องนี่เป็นอีกโรงหนึ่งนะครับ เพราะว่าอันนี้ ก็จ้างช่างเขามาแต่ว่าเราติดตั้งพวกถังพวกหยังเราติดตั้งเองครับจ้างช่างเขาเฮ็ดเพราะว่ามันขึ้นสูงผมเฮ็ดบ่ได้ครับ อ่า กว่าเราสิมาฮอดมื้อนี้ก็เบิดเงินหลายตังค์อยู่เดะเนาะ เพราะว่า เราก็ได้ซ่อมได้แซมไปนำนะพี่น้องเนาะเปลี่ยนถ่ายพวกท่อพวกหยังเนี่ยครับ ท่อพวกนี้ห้าปีผมจะเปลี่ยนเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง ห้าปีนะครับ เปลี่ยนแต่ว่าล้างทุกปีนะครับเนาะเอาออกมาล้าง ซึ่งท่อนี้ผมก็ได้ใช้ยูเนียนนะพี่น้องพี่น้องยังเห็นตัด ตัดออกมาล้างได้นะครับ ทุกทุกครั้งนะครับ อ่าทำความสะอาดเราก็ตัดตัดยูเนียนออกแล้วก็กิ่งออกไปล้างนะครับทำความสะอาดนะครับพี่น้อง อ่าปีละครั้งนะครับ ผมจะทำความสะอาด ในถังนี้นะครับเนาะ จะดำเลยเด้ดำนะครับ แต่เฮานั่นล้างไงนะพอจะทั้งจะดำ อ่าสนิมน้ำนะครับเนาะแมงกานีสอะไรนะครับเนาะสารสาร สารสนิมเหล็กเนี่ยแหละพี่น้องประมาณนั้นเนาะดูขึ้นมาเฮาบ่ฮู้หรอกว่าน้ำใสๆอยู่ในน้ำน่ะมันมีหยังแหน่มีสารหยังแหน่คนเฮ็ดน้ำสิ สิฮู้นะครับเนาะ <laughs> ว่าน้ำ เป็นจั่งใดน้ำสะอาดบ่สะอาดนะ ตัวผมนะว่ามันคุยนะครับเนาะเพราะว่า ถ้าน้ำลงน้ำอื่นนะครับผม หรือว่าห้องเจ้าของคือกันนะครับเนาะบ่ได้ว่าห้องเจ้าของผู้อื่นนะครับเนาะ เฮาชิมนะครับหรือว่าเฮากินเบิ่งเนี่ยเฮาก็สิสามารถสิรู้ได้ว่าน้ำมันเป็นหยังนะครับเนาะ อันนี้มันเป็นอาชีพนะครับผมก็สัมผัสได้ รู้ได้โดยประสาทสัมผัสเนาะพี่น้อง อันนี้ผมบ่ได้เว้าให้ผู้ใดนะครับเนาะ <laughs> เว้าเว้าข่าวล้วนๆนะครับเนาะ อ่าคนเฮ็ดน้ำจะรู้การเฮ็ดน้ำนะครับก็มี ถึงแม้นผมจะบ่มีอ่าบ่ได้เรียนจบมาสูงแต่ผม มักด้วยประสบการณ์นะครับเนาะมักด้วยประสบการณ์ของสันโดษเนาะ การเฮ็ดน้ำนะครับเนาะหรือว่าการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับเนาะ อ่าถือว่าจบปริญญามาคือกันนะครับเนาะ อ่าประสบการณ์นะครับสำหรับ อี พี นี้เนาะพี่น้องผม อ่าฝากพี่ฝากน้องเด้อครับเด้อ <laughs> อ่า บ่มีหยังสิเว้าหลายนะครับเนาะ อ่าสวัสดีนะครับขอบคุณครับ